Purchase item from character เพื่อนๆจะต้องไปซื้อของจาก character ตัวไหนก็ได้ใน map จำนวนทั้งหมด 3 ครั้ง นี่คือแผนที่ของเหล่า character ทั้งหมดนะคะทรายเอาภาพมาจาก earlygame.com ถ้าใครต้องการจะโหลดภาพนี้เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ ในตัวอย่างนี้นะคะทรายก็จะมาที่เมือง Coney Crossroads นะคะ เพราะว่าจะไปซื้อกับน้องไอติมนะคะ น้องไอติมก็จะอยู่ที่ร้านไอติมที่กลางเมืองเลย พอเราอยู่ใกล้กับ character นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์จุดๆๆขึ้นมา เพื่อนๆก็เดินเข้าไปคุยได้เลย กด E เพื่อคุยนะคะ แล้วก็ตัวบางตัวเนี่ยมันจะมีของขายเราก็สามารถซื้อได้อย่างน้องไอติมเนี่ยก็จะมีปืนพกขายนะคะ สามารถกดซื้อรัวๆได้เลย ซื้อทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดตายก่อนเนี่ยเราก็ค่อยไปซื้อตาอื่นก็ได้ หรือจะเปลี่ยนไปซื้อกับตัวอื่นเลยก็ยังได้ค่ะ character บางตัวนะคะ เราไปที่ location ของมันแต่ไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนทำการฆ่ามันไปแล้วนะคะ ถ้าฆ่าไปบางตัวอาจจะมีร่างโคลนเป็นร่างใสๆออกมา แต่บางตัวก็ตายแล้วตายเลย ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องไปทำ quest กับตัวนั้น หรือจำเป็นจะต้องไปซื้อของกับตัวนั้นเนี่ย แปลว่าเราจะต้องไปเริ่มตาใหม่เลยเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่มีน้องไอติมแบบร่างเงามาแล้ว ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจผ่าน True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้เลยค่ะ